สวัสดีเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูนกกระแตแต้แว้ด เผอิญผ่านมาทางนี้พอดี เห็นนกกระแตแต้แว้ดยืนอยู่กลางบ่อ พอเราสังเกตไปสังเกตมา อ้าว มีลูกของเขาเดินอยู่ด้วยนี่นา วันนี้เลยเผอิญเจอลูกนกแตแต้แว้ดด้วย ดีจัง ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นลูกเขานะ เพราะเขาจะเป็นนกที่ห่วงลูกมาก